วู้ฮู้ไปทำงานกันทุกคน ว่าตดเลยน้ำมันวอซ่ากู เดี๋ยวเราไม่สิเบิดแล้ว เราคงจะเติม พี่ที่เกาหาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้อง <laughs> ซับไปเรื่อยน้ำมันเพิ่มมา โอ้ยอย่าได้ลูกพ่อแค่เติมน้ำมันไม่ซื้อ โคตรจะง่ายเลยแม่งข้างหน้าดูดิเจ๊ เดี๋ยวตามผมเลยรถผมมันแรงพี่ โอ้โห ง่ายกุ๊บ เติมไม่อีกไป อ้าวง่ายกุ้มเลยครับผม มันตดอยู่แต่มันต้องลากแบบสุดๆน่ะนี่ตด ก็คือน้ำมันพี่ที่ห้อง พี่20นี่เก้าหาหัวบอกเลยสุดๆมันก็สุดยอดได้แหละคู่ป่า ข้ามตัดเราต่อไปลงแมงเจียวเลยคลิป ตามเราละผ่านแล้ว เราผ่านแล้วเราได้ตังค์ยูทูบแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดเข้ามาด่าเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับผม ดูได้ด่าได้นะครับผมจะด่าแรงกูด่ากลับนะครับผม โอ้ตามนั้นแหละครับผม ไอสัตว์แม่ง เงินก็บ่ได้ขอใส่ขอแต่งรถย่าเสียงออกความคิดเห็นนะเบิ่งจะตาเพราะเราว่าจ่าว่าต้องเอ่ยไม่แห่คำคมเป็นไง เทโค้งไปเลยสิครับ อากาศ รถแม่รถแม่ <laughs> เจ้าชิ้นยังรถไงอ่ะเป็นแบบ โอ้ยไม่ค่อยตดเลย นอนไปเลยสิครับ ขอคำนวณก่อน เขาต้องเบิ่งระยะไกลว่ามีรถมาวะ โอ้ไม่มีรถซะด้วย เกือบไปนะกูไอ้สัตว์ ว้าวจวดจาดมะขามป้อม <laughs> คืออะไรจวดจาดมะขามป้อม แม้อย่างมันไปกันไปมันหันมึง ไอ้สัตว์ไอ้จะไปเรียกวัน โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยกูไอ้สัตว์เอ้ย คุยเถอะกูไม่ไปหรอกกูไม่ได้ประมาทขนาดนั้น กูดูอยู่ เราต้องไปเติมน้ำมันก่อนครับตอนนี้เพราะน้ำมันเราขีดเดียวแล้วโอ้มันจะรอดไหมเนี่ยน้ำมันฉัน พี่ที่น่าจะเอ็นบนท่อน่าจะเบิดแล้ว เราจะพี่ที่เนี่ยว่ามันตดอยู่นี่พับพับพับอยู่หัน โอ้โห การกำคันนี่ก็ไม่ได้ดีเด้เขาว่า ไม่ได้อะไรโสมันแลนไหมแต่ว่า เครื่องมันแลนไหม ใครกำคันนี่ปล่อยกระตุกดีกว่า โอ้เหยียดสีกันเลยทีเดียวพี่น้อง เรามาดูกันว่าเราจะผ่านพ้นกันไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะครับ แวบนี่มีรถมาอยู่ใจเย็นนะครับผมเห็นอยู่ครับ พี่ไม่ต้องห่วง พี่มาเลยครับผมให้พี่ไปก่อนเลยครับ95เต็มถังกันเลยสิครับงานนี้นี่โชว์ป่าไปดิ โอเคผมเจอกันใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเติมน้ำมันก่อน ไม่เคยเติมนะเนี่ยปั๊มเนี่ยขอลองหน่อยดิ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมา สแกนจ่ายนะพี่95เต็มถังครับ อายแล้วมามองกูเลยปะ กูจะบอกน้ำเล่าหน่อยไหม โอเค ไปเติมน้ำมันแป๊บ
A few moments later.
โอเคครับผม เราก็จะไปกันต่อ โอ้โห เราโดนไป370นะเมื่อกี้ เจ็บปวดรวดร้าวถึงช่วงในก็เลยทีเดียว อ๋อเขาจะมีปั๊ม อันนี้มันก็เติมดีอยู่มั้ง เดี๋ยวลองดูดิ 95 PT จะเป็นยังไง มันจะจวดไหม โอ้โหชิบหาย มาดูกันว่า 95 PT จะเป็นยังไงครับผม เฮ้ย มีรุ่น แบบมีแผบแผบแผบน้ำหลังอยู่ ไอ้เหี้ย ค่ารถขยะกูเขาเรียนในอะไรแบบตัดแม่งเบียดกูเส ก็ไปแดก มันแดกรถ โอ้โหแรงว่ะ ก็มาตดว่ะ แม่โคตรแรกกว่านี่เหี้ย ตดดู เดี๋ยวเรานั้นพอท่านเบิดกันเขากำลังลงไปที่เราลงไปกัน ไอ้เหี้ยแม่พูดยังไงวะครับ ไอ้ เอาไปแดก เบียดกูเสยแม่งเหี้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เด้อล่ะ เอ้ยไปมาพ้นโพด ยังสนใจเลย มารวาดบัตรผมตัวดังแตกเลยออกเลยน้ำหลัง อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะรถอะไรอ่ะแวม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 อะไรอ่ะ โอ้ทำไมมีไฟฉุกเฉินขอทางด้วยก็ดีใช่ปะ ไม่ไปขอทางพวกนี้ อ้าวมาแล้วเริ่มตรวจแล้ว คนเหลือ รถรถปันเด อ้าว 95 BG ก็ใช้ได้นี่หว่าเอ้ยเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เด้ล่ะ ก็น่ะ ปั้นหน่อยๆออกแล้วปอท่อน้ำมันเบิดแล้ว95มาแล้วบัดนี้95 BG มาแล้วมาหันปอท่อหัน เติม95 BG ไปทับตั้งแต่ หวายแทรกก้อนละกู ไม่แซงไม่ขี่ตามหลังแน่นอนรถ8 ล้อเมื่อกี้กับรถ10 ล้อ ก็ไอ้ความจะตามไปครับ อ๋อ18 ล้อ18 ล้อ โอ้แจกการแล้วของแท้แล้วว่าปัด นี่มันหน่อยเจ้าน้อง รีบตามไป ไปแค่นี้ครับ โอ้ยมีขึ้นมันนะวะ เปิดพิเศษเปิดเบรได้กูอ๋อ ถนนนี้เป็นของกูไอ้สัตว์ได้ขี่สองเลนเลยไอ้เวร ต้องให้พี่เด็กแข้งหน้าไปก่อนเราที่โค้งชั่วเราแต่ว่ามาไป มาแซงมาแซงดูให้แซงเลยดิ รู้ไหมให้แซงเลยแม่มาแซงมา ไปใส่วะ เบื้องหลังก็ไม่ได้อันไม่อยากงอกหลังงอกซ้ายงอกขวา ตั้งใจเบื้องหน้าอย่างเดียวไปคนขับรถแบบนี้แหละ เขารู้ข้างหน้าดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งขี่ซ้อนเดนเลยมึง มาไปกูได้ยินเสียงว่ะ เอากูบิดมาแห้งมันบอกว่า 150มือ มันอาจจะแซงหมดนะ ต้องมองเบื้องหลัง เสียเลย พี่เสกเสียเลย ปวดขาเร่งมากเลยไม้เดียวทำไมพี่เสกเสียเลยวะ บัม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  บัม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  ว่าจะเทโค้งโชว์พีเด็กซะหน่อย ไม่ต้องเทละ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวมันรู้ว่าท่าน ไอ้ปีกไก่ไปทางวะ โอ้ควันดำข้างหน้า ควันดำถ้าเราอ่ะ โอ้ย แน่ตัวเดียวตัวเดียว เดี๋ยวกัน ไม่ใช่ 33โอ้กูจวดแท้ กูจวดทั้งขั้นนั้นนะทั้งนั้นแม่ง <laughs> มันไปได้วะ